สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Paul Kimmy นะฮะสำหรับวันนี้ครับ ใครที่ต้องการไลฟ์สดผ่านโปรแกรม OBS แต่ว่าไม่มีกล้องดิจิตอลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดี เอส แอล อาร์ Mirror Lens หรือว่า Compact นะครับ แล้วก็ไม่มี Capture Card ด้วยเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะไลฟ์ผ่านโปรแกรม OBS ได้ใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ครับเราจะใช้แค่สมาร์ทโฟนของเรานะครับเป็นกล้องใช้กล้องหน้าของสมาร์ทโฟนนี่แหละเป็นกล้องให้เรานะครับในการไลฟ์สดผ่านโปรแกรม OBS นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ไว้ให้ปอก่อนด้วยนะครับ ก็จะได้เป็นกำลังใจต่อไปนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็ Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนจากปอครับ ขออนุญาตโฆษณานิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะเป็น supporter หรือว่าเป็นผู้สนับสนุนช่องของปอนะครับ รวมถึงอยากได้น้ำหอมบ้านหอมๆไปวางไว้ที่บ้านด้วยนะครับก็สามารถซื้อน้ำหอมได้นะครับ ตอนนี้ปอมีน้ำหอมที่ชื่อว่า Kimmy Scent นะครับ มีอยู่ สอง กลิ่นนั่นคือกลิ่นแรกเนี่ยจะเป็น number one นะครับ ก็จะมีกลิ่นขององุ่นแล้วก็วานิลานะฮะ จะเป็นกลิ่นที่หอมหวานนั่นเอง แล้วก็กลิ่นสองนะครับก็จะเป็น number two นั่นเองครับ กลิ่น number two เนี่ยจะเป็นกลิ่นของเมลอนรวมทั้งเสาวรสนะครับ ก็จะเป็นกลิ่นที่เร่าร้อนนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบหวานเลือก number one แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบเร่าร้อนหน่อยก็เลือกแบบ number two ได้เลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจน้ำหอมต่างๆ ที่อยู่ในบ้านนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปช้อปปิ้งกันได้ที่ลิงก์ไลน์ที่เราปักไว้ให้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะตั้งค่าเจ้าตัว OBS กับโทรศัพท์มือถือของเราได้อย่างไรบ้างครับ เอาละครับสำหรับโปรแกรมที่ทุกคนจะต้องมีนะครับบนโทรศัพท์มือถือนะฮะก็คือโปรแกรมนี้เลยครับ ก็คือโปรแกรมที่ชื่อว่า I R I U N นะครับ ใครอ่านออกไปสะกดเอาเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมีลิงก์อยู่ที่ใต้ด้านล่างวิดีโอให้ด้วยนะครับ อยู่ใน description เนาะก็จะมีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ เมื่อดาวน์โหลดโปรแกรมนี้เสร็จปุ๊บก็ให้เข้ามาที่โปรแกรมนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะครับ ก็จะมีกล้องออกมาให้ด้วยนะครับ แบบนี้นะฮะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะกดเข้าไปตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ พอกดเข้าไปตั้งค่าปุ๊บนะฮะ มันก็จะออกหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ ก็ให้เรานะครับเข้าไปเลือกในส่วนของตรงนี้นะฮะ ให้เลือกเป็น Portrait นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Camera เนี่ยให้เลือกเป็น Front หรือว่า Back ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Auto Focus นะฮะ หลังจากนั้นก็กดออกได้เลย ในส่วนของมือถือตรงนี้ก็เป็นการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็มาต่อกันในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์เนี่ยให้เรานะครับทำการดาวน์โหลดโปรแกรมที่ชื่อเมื่อกี้เลยนะครับ I R I U N นะครับ I R I U N ก็เข้าไป search เลยครับ I R I U N นะครับ แบบนี้นะครับ search ปุ๊บนะครับ ก็ให้เราคลิกที่ลิงก์แรกเลย หลังจากนั้นนะครับมันจะขึ้นมาเป็นหน้านี้เลยนะครับ พอเราเข้ามานะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับว่ามันจะมีให้เลือกอยู่ สาม อันนะครับ ก็คือในส่วนของ Windows Mac แล้วก็ Ubuntu นะครับ ถ้าเกิดว่าใครใช้ระบบปฏิบัติการไหนก็เลือกเป็นระบบปฏิบัติการนั้นไปนะครับ ในที่นี้เราจะเลือก Mac นะครับ ก็กดปุ๊บมันจะทำการดาวน์โหลดให้เลยนะฮะ ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราก็ทำการติดตั้งบนคอมพิวเตอร์ของเราให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะตรงนี้ก็จะไม่ได้บอกนะครับว่าจะติดตั้งยังไงนะครับ ก็ให้เราเนี่ยกด next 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 ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเป็นการติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคครับ ทีนี้เมื่อเราติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่โปรแกรมที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เมื่อเข้ามาปุ๊บนะฮะ ก็ให้เราเนี่ยเข้ามาที่โทรศัพท์มือถือของเราอีกรอบหนึ่งครับ ให้เราสังเกตนะครับว่าเราอยู่ในเครือข่าย Wi-Fi ที่ชื่อเดียวกับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยตอนนี้มันชื่อว่า Sweetener Wi-Fi ของเราเนี่ยก็ต้องชื่อ Sweetener เหมือนกันบนโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็คือจะต้องเป็นชื่อ Wi-Fi เดียวกันนั่นเองนะครับ ก็คืออยู่ในวงแลนเดียวกันนั่นแหละนะครับ หลังจากที่มันเป็นชื่อเดียวกันแล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ยย้อนกลับมาปุ๊บนะฮะ แล้วก็คลิกเข้าไปในแอปพลิเคชันเลยครับ อ่าพอคลิกไปในแอปพลิเคชันมันจะทำการหาภาพให้เราอัตโนมัตินะครับ แบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับ มันก็จะได้ภาพออกมาแล้วนะครับ บนคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะไลฟ์สดได้แล้วนะครับ ตอนนี้อ่ะแต่ทีนี้ครับเดี๋ยวเราต้องเข้าไปที่โปรแกรม OBS อีกรอบหนึ่งครับ เพื่อที่จะไปเซตค่านั่นเอง เข้าไปที่ OBS เลยนะครับอ่ะเมื่อเราเข้ามาที่ OBS นะครับ เราจะสังเกตเห็นแบบนี้เนาะ อันนี้คือตั้งค่าไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการลบออกไปก่อนเนาะ ลบออกไปก่อนนะครับ แล้วก็เราจะทำการตั้งค่าโดยการกดบวกตรงนี้นะครับ กดบวกตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ กดที่ตรงคำว่า Video Capture Device นะครับ Video Capture Device ไม่รู้ว่าข้างในหน้าจอเห็นชัดหรือเปล่านะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปที่ Video Capture Device นะฮะ แล้วก็กดเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับ เป็นชื่อที่เราต้องการได้เลยนะครับ ก็คือกล้องมือถือ หลังจากนั้นกดโอเคไปเลยครับ อ่ะก็จะสังเกตเห็นนะครับว่ามันขึ้นหน้าจอแบบนี้มาให้นะฮะ ให้เรานะครับทำการเลือก device ครับ ตรงนี้นะครับ เป็นคำว่า ไอ อาร์ ไอ ยู เอ็น webcam นะครับ กดเลือกไปเลย หลังจากนั้นเนี่ยมันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้มาให้นะฮะ แล้วก็เลือกขนาดที่ หกร้อยสี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ อ่ะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคไปเลยครับ นี่เราก็จะได้หน้าจอประมาณนี้แล้วนะครับ มาที่ตรงนี้นั่นเองครับ แล้วเราเนี่ยก็ทำการเลื่อนเลยนะครับ แบบนี้ขยายนะครับ ให้มันใหญ่เท่ากับหน้าจอที่เราตั้งไว้นะครับ อ่า ตรงนี้ตรงกลางนะครับ เอาให้มันตรงกลาง อ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเนี่ยเราก็จะพร้อมทำการไลฟ์นะครับ แล้วนั่นเองครับ เราสามารถเลื่อน layer ขึ้นได้นะครับ อ่า สมมุติว่าเราต้องการที่จะเอานี้ลงนะครับ ให้มันเห็นหัวข้างบนเนี้ยเนาะ อันนี้โปรแกรม OBS นะครับ ก็ลองไปศึกษาเอานะฮะ มันมีหลายที่ที่สอนอยู่นั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในส่วนของการปิดหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะฮะ แล้วก็ทำการไลฟ์ไปด้วยนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่อยากจะเปลืองแบตเตอรี่นะครับ เราสามารถที่จะกดปุ่ม Home ออกจากโทรศัพท์มือถือได้ก่อนนะครับ สมมุติว่าเรากดปุ่ม Home ออกปุ๊บนะครับไอ้เจ้าตัวโทรศัพท์นะครับมันก็ยังจะทำการไลฟ์อยู่นั่นเองนะครับก็คือเราจะสังเกตเห็นว่ากล้องข้างหลังเนี่ยก็ยังทำงานอยู่นะครับอ่ะถ้าสมมติว่าเราปิดเครื่องไปนะครับหมายถึงว่าล็อกหน้าจอไป ถ้าเราล็อกหน้าจอไปนะครับเจ้าตัวโทรศัพท์เนี่ยก็ยังทำการไลฟ์อยู่นะฮะอ่าแบบนี้จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเปลืองแบตเตอรี่ของหน้าจอมากเกินไปนั่นเองนะครับจะทำให้เราเนี่ยไลฟ์ได้ตลอดยาวนานนั่นเองถ้าเกิดว่าใครเนี่ยต้องการประหยัดแบตเตอรี่ก็ลองใช้วิธีนี้ดูได้นะครับโอเคครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะฮะของวิธีในการ ทำให้มันสามารถไลฟ์ผ่านเจ้าตัวโปรแกรมของ ไอ อาร์ แอล ยู เอ็น ได้นั่นเองนะครับและทั้งหมดที่ผ่านมานะครับก็คือวิธีในการตั้งค่าเจ้าตัวโปรแกรม OBS แล้วก็โทรศัพท์มือถือของเรานะครับให้สามารถทำการไลฟ์สดบน Facebook ได้โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องซื้อกล้อง Compact กล้อง Mirrorless นั่นเองนะครับและถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบคลิปวิดีโอดีๆสาระความรู้ดีๆแล้วก็ไลฟ์สไตล์ดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับก็จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนนั่นเองครับสำหรับวันนี้ครับปอไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ